ตัวนี้ก็คืองูงอดนะครับ ดูครับ นี่ครับ ลักษณะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่ก็คืองูงอดนะครับ เป็นญาติๆ กับงูปี่แก้วนะครับ เพราะว่างูปี่แก้วอะนะครับ เขาจะเป็นเส้นขีดๆ ตรงลำตัวนะครับ แต่ตัวนี้คืองูงอดนะครับ เป็นงูไม่มีพิษนะครับ ปล่อยเข้าไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ให้เขาไปอยู่ในสวนข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้เขาไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษนะครับ ออกหากบหาเขียด อึ่งอ่างกินเป็นอาหารนะครับ นะครับ ปล่อยให้เขาไปอยู่ในสวนครับ เพราะว่าเขาเป็นงูไม่มีพิษนะครับ ไม่ต้องไปทำร้ายเขานะครับ แต่ถ้างูมีพิษก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ให้เขาไปอยู่ในสวนในป่านะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเขาไม่มีพิษนะครับ พอเขาเห็นคนเขาก็จะเลื้อยหนีครับ เขาก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรานะครับ นี่ครับ ออกไปหากินตามธรรมชาติครับ เพราะว่าเขาเป็นงูไม่มีพิษนะครับ ถ้าเป็นงูมีพิษเราก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งครับ